แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 399 วาบหวาม เซียงจวินเป็นภรรยาของมาหวายามนี้นางอยู่ในมือของเฉากง ที่มาหวากำลังทำคือคิดจะแยกน้ำศักดิ์สิทธิ์ในหม้อไฟออกมาเพื่อให้ฮ่องเต้ดื่มเช่นนั้นหรือ เฉากงกงเป็นคนแนะนำเซียงจวินให้กับมาหวาแต่ตอนนี้นางกลับอยู่ในมือเฉากงกงเช่นนั้นหรือ ต้องรู้สึกไม่ได้ความเป็นธรรมใช่หรือไม่ นึกถึงในบ้านของมาหวาที่ไม่มีร่องรอยการถูกค้นทุกอย่างสะอาดมากราวกับเป็นการทำความสะอาดก่อนจะไปเสียมากกว่า บทบาทที่เซียงจวินผู้นี้เล่นซ่งสือชูเองก็รู้สึกคุ้นอยู่บ้าง นี่เป็นสายสืบกับสายลับชัดๆอาชีพของนางเมื่อชาติที่แล้วเป็นอย่างไรเล่า หญิงผู้นั้นจะจริงใจต่อมาหวาจริงๆหรือ จู่ๆซ่งสือชูก็นึกถึงท่านหญิงหลินอันเพราะแค่สายตาอ่อนโยน และคำพูดเป็นห่วงธรรมดาคำหนึ่งของมาหวาที่เป็นมารยาทที่คนงานร้านหม้อไฟควรมีเมื่อท่านหญิงหลินอันได้ยินเข้ากลับกลายเป็นคำพูดเป็นห่วงที่ไม่เหมือนผู้อื่น ใจของนางจึงเหลวไม่เป็นท่าตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ซ่งสือชูถอนหายใจในใจสำรวจเรื่องราวด้านล่างต่อไป เฉากงกงข่มขู่มาหวาเสร็จก็เดินเล่นในห้องเครื่องรอบหนึ่งด่าขันทีและนางกำนันที่ไร้แววจนพอใจ จึงเดินออกจากห้องเครื่องอย่างสบายใจอารมณ์ดี มาหวาใช้แขนเสื้อเช็ดเม็ดเหงื่อบนหน้าผาก จ้องไปทางหม้อแกงหม่าล่าที่เพิ่งเคี่ยวออกมาได้ เขาขนของมาจากในร้านหม้อไฟทีละครึ่งแล้วทดลองทีละอย่างในที่สุดเขาก็เจอสิ่งที่ขันทีเหลียงต้องการนั่นก็คือแกงหม่าล่าที่กำลังเดือดกลิ้ง เพียงแต่เฉากงกงเคยพูดว่าฮ่องเต้อายุมากแล้วไม่เหมาะกับการกินของที่เผ็ดเกินไปลำไส้และกระเพาะของพระองค์รับไม่ไหว เขาลองทำให้น้ำแกงนี้ให้กลายเป็นรสชาติที่ฝ่าบาทชอบเสวยและดีต่อสุขภาพ มาวายิ้มเฟื่อนเครื่องแกงพวกนี้ถูกปรุงสำเร็จแล้วต่อให้เป็นหลี่ซ่างที่ทำงานในร้านหม้อไฟยังทำไม่ได้เขาเพียงแค่วิ่งส่งอาหารไม่รู้เรื่องในครัวแม้แต่น้อย ให้เขามาแยกส่วนผสมนี้กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ มาหวาเคี่ยวน้ำแกงในหม้อต่อราวกับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและคอยเติมน้ำเข้าไปเป็นระยะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็เติมน้ำเพื่อไม่ให้น้ำแกงในหม้อนั้นแห้งแต่รสเผ็ดในนั้นจะยิ่งอยู่ยิ่งจืดจางลงเรื่อยๆ แสงแดดแรกของเช้าวันถัดมาส่องผ่านมาหวาเดินกลับจวนที่แสนอนาถาที่อาศัยอยู่ด้านในมีเพียงพระสนมจากวังหลังที่กลายเป็นบ้าไปแล้ว ซ่งสือชูกลับไปที่ตำหนักเย็นอีกครั้ง เสียงกรีดร้องที่แสนเศร้าโศกชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม คืนลูกของข้ามาลูกข้า ฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ได้ นางสารเลวพวกเจ้ามันเลว ราวกับตัวหนังสือเปื้อนเลือดที่รู้สึกได้ถึงความเหน็บหนาวที่กัดเซาะไปถึงหัวใจ แต่มาหวาที่เดินเข้าห้องมาเหมือนกับไม่ได้ยินทันทีที่หลับตาลงเขาก็หลับไปในทันที ซ่งสือชูผลักประตูเดินเข้าไปในห้องเบาฝีเท้าลงลมหายใจของนางมั่นคงขึ้นคนที่นอนหลับไปยังคงหลับตาอยู่ใต้ตาดำคล้ำหัวคิ้วขมวดแน่นเหมือนมีความกดดันมากมาย จ้องมาหวาพักหนึ่งซ่งสือชูยื่นมือไปตบบนหน้าของมาหวาทีหนึ่ง มาหวาลืมตาโพล่งขึ้นมาในทันทีดีดตัวขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว ภายในตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แขนทั้งสองข้างปกปิดส่วนล่างของตนไว้ เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้าคือซ่งสือชูลมหายใจของเขาก็เริ่มมั่นคงขึ้น นายหญิงมาหวาเอ่ยปากเสียงของเขาแหบแห้งเขาที่ลืมตาขึ้นในตาเต็มไปด้วยสีแดงก่ำจากมุมมองทางการแพทย์สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าจิตใจของเขาตอนนี้อยู่ในสภาวะตึงเครียดอย่างยิ่ง ซ่งสือชูยกเก้าอี้มานั่งข้างเตียงเขา นั่งอยู่ทิศตรงข้ามกับมาหวานางกระดิกนิ้วใส่มาหวา มาหวาชะงักทีหนึ่งจากนั้นก็ยื่นข้อมือของตนไป มือของซ่งสือชูวางที่ข้อมือของมาหวาแววที่ผ่อนคลายเริ่มระมัดระวังมากขึ้นเรื่อยๆสายตาเคลื่อนต่ำจากใบหน้าของมาหวาเรื่อยๆจนมาตรงด้านล่างถอดออก มาหวาที่เพิ่งปิดส่วนล่างของตนไปเมื่อครู่รู้สึกกระอักกระอ่วนขึ้นมาเล็กน้อย และถอดเสื้อผ้าบนร่างออกอย่างไม่ลังเลหลังจากถอดเสร็จสองมือพลางเกี่ยวขอบกางเกงชั้นในมีท่าทีว่าจะถอดออกมา ซ่งสือชูหัวเราะเบาๆทีหนึ่งพอแล้วข้าไม่มีความคิดจะดูส่วนล่างของเจ้า แม้ในสายตาหมอจะไม่แบ่งแยกชายหญิงแต่ยามนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้องดูส่วนล่างถึงจะวินิจฉัยโรคได้ ซ่งสือชูจ้องไปที่หัวใจของมาหวาตำแหน่งหัวใจของเขามีจุดสีแดงสดหนึ่งจุดดูแล้วราวกับเอาเยี่ยนจืดหนึ่งจิ้มเข้าไป ป่านนี้สวยดีนะซ่งสือชูเอ่ยล้อเล่นอย่างมีคารม หากนางเดาไม่ผิด สิ่งนี้น่าจะเป็นยาพิษเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่มีชื่อว่าเยียนจือมัวเมา แม้ชื่อจะไพเราะแต่ประสิทธิภาพสิ่งที่ชื่อไพเราะมักจะนำมาซึ่งเรื่องราวที่เจ็บปวดวิธีในการโดนพิษนั้นก็ไม่เหมือนกับยาพิษส่วนมาก ต้องผ่านการมีสัมพันธ์ทางกายจึงจะวางยาพิษให้อีกฝ่ายได้คล้ายกับพิษที่ทำให้เจ้าของร่างเดิมอ้วนขึ้นซึ่งมีวิธีการใช้เหมือนกัน แต่ที่ต่างกันคือเยียนจือมัวเมาหากไม่ได้รับยาแก้พิษในระยะเวลาที่กำหนดก็จะเสียการควบคุมเมื่อถึงยามเที่ยงคืน สูญเสียการควบคุมคนผู้นั้นจะดูไร้สติมีอาการราวกับโดนยาสวัสดราวกับมีเพลิงไม่กลางอกทั้งเมาทั้งสมองเลอะเลือนไม่รู้ว่าตนนั้นจะทำเรื่องอันใดบ้าง ภายใต้ข้อแม้เช่นนั้นทุกคำสั่งที่สมองได้รับจะกลายเป็นคำสั่งทั้งหมด สุดท้ายก็จะเหนื่อยล้าจนหมดแรงและตายในทันที เวลาตายเลือดจะไม่ออกมาจากรูทวารทั้งเจ็ดดั่งคนทั่วไปผู้ที่ตายเพราะพิษนี้ จะมีผิวพรรณเปล่งปลั่งขอบตามีสีแดงระเรื่อคนผู้นั้นจะรู้สึกพร่าเลือนอย่างแปลกประหลาด ปานหรือมาหวาก้มหน้าเมื่อตอนเขาอาบน้ำเขาไม่ได้จดจ้องหน้าอกของตน ดังนั้นตรงนี้มีปานสีแดงเพิ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อใดเพราะเมื่อครั้งยังเด็กหรือเมื่อปีที่แล้วยังไม่มีรอยปานนี้เลย มาหวาเมื่อลอยนี่ไม่น่าใช่ปานอาจเป็นเพราะไม่ชินกับสภาพอากาศเลยขึ้นเป็นเม็ดผดนะขอรับ ซ่งสือชูแบมือพร้อมอธิบายเรื่องพิษเยียนจือมัวเมาให้เขาฟัง สีหน้าของมาหวาซีดเผือดก้มหน้าจ้องแผงอกของตนชะงักไปทั้งร่างกระทั่งไม่รับรู้เลยว่าเลือดในร่างกายของตนยังไหลเวียนอยู่หรือไม่ นี่ คือพิษเช่นนั้นหรือ คนดูแลร้านหม้อไฟเล็กๆอย่างเขาโชคร้ายจนถูกขันทีในวังจ้องเข้า เดิมทีคิดว่านี่จะเป็นเรื่องที่ย่ำแย่ที่สุดแล้วแต่ความจริงก็บอกเขาว่าเรื่องโชคร้ายไม่ได้หมดเพียงเท่านั้น ยามนี้เขาจะไม่เหลือกระทั่งชีวิต เมื่อคิดถึงฝีมือการรักษาของซ่งสือชูมาหวาก็ได้สติในทันทีนายหญิงช่วยข้าด้วยเถิด ข้าต้องช่วยเจ้าอยู่แล้วมิฉะนั้นข้าก็คงไม่มาที่นี่ เจ้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงมาให้ชัดเจนก่อน ซ่งสือชูนั่งพิงเก้าอี้มองหมาหวาใส่ชุดให้เรียบร้อยพร้อมกับฟังเขาเล่าเรื่องสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นช่วงนี้ไปด้วย เมื่อช่วงแรกๆที่ร้านเริ่มเปิดกิจการมักจะไปได้ไม่ค่อยดีคล้ายๆกับที่หลี่ซ่างบอก กิจการของพวกเขาดีขึ้นหลังจากที่รู้จักกับเฉากงแต่แล้วคนยศสูงในเมืองหลวงจะเป็นคนง่ายๆได้เช่นไรกัน คนอย่างเฉากงมีนิสัยขี้ประชดประชันแต่จู่ๆก็มาผูกมิตรกับมาหวาพร้อมกับยังแซงทำเป็นคนใจกว้างอีก ต้องคิดจะทำเรื่องบางอย่างอยู่แล้ว มาหวาไม่ใช่คนที่ใส่ซื่อสามารถผูกมิตรทั่วทุกสารทิศในเมืองถงจะเป็นคนโง่ได้อย่างไรกัน จึงสามารถพูดได้เพียงว่าระดับของเฉากงกงสูงเกินไปมาหวาพูดจบก็มองไปทางซ่งสือชูนายหญิงเยียนจือมัวเมานี้ข้าโดนตั้งแต่เมื่อใดหรือ ซ่งสือชูมองไปทางมาหวาอย่างเห็นใจคำตอบนี้ค่อนข้างวับหวามอยู่บ้าง